สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนของเจ๊หมิวสารทรายนะครับผมจะให้เจ๊หมิวทดลองตัวกรรไกรตัดกิ่งแล้วก็จะมีเลื่อยเอาไว้แต่งกิ่งทุเรียน ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ RAZOSAW อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ๊หมิวเนี่ยยังไม่เคยใช้เลย
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยนะครับเอามาให้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ๊หมิวได้ลองดูแล้วก็อันนี้ไม่อยากเรียกว่ารีวิวอยากรู้ความรู้สึกว่าเวลาใช้จริงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มจากตัวกรรไกรตัดกิ่งก่อนให้ลองดูให้จับดูก่อนว่า มันรู้สึกยังไงบ้างสัมผัสแรก
มันเบากว่าที่เคยใช้
อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงลองเลยแล้วกันข้างหลัง
เบาน่าจะเหมาะกับ ผู้หญิงบอบบางหรือเปล่าอันนี้กรรไกรอันนี้เห็นมันมีสองหยักเนาะมันอ้าได้อันนี้เป็นแคบน่าจะเหมาะสำหรับแบบตัดแขนงอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
แล้วก็ปรับได้อันนี้กว้างขึ้นน่าจะ
ตัดกิ่งได้นะ
ตัดกิ่งใหญ่ได้เดี๋ยวเราลองเล็กๆก่อนเนาะ
ลองดู
เราลองตัดแขนง อ๋อรูเล็กนี่ โอเคนะคม เนาะ
พี่หมิวรู้สึกยังไง
มันเบาแล้วมันก็มันคมใช้ได้นะแต่ว่า ตรงนี้เวลาเสียบเข้ามันจะยากหน่อยไหมแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะเนี่ย
อ๋อ แล้วพวกแผลพี่
แผลอ๋อแผลเรียบดีเพราะว่ามัน เดี๋ยวดูสิเนี่ย มันเบามากเลย นี่ แผลมันเรียบเนาะทำยังไงเราจะเห็น
เดี๋ยวให้กล้อง
ไม่เป็นไรครับ พูดไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยถ่ายระยะใกล้อีกที
ค่ะ
โอเคอยู่ตัดไปเรื่อย
อันนี้เรามันเบามากเลย มันก็คมด้วย
เหมาะ
เนี่ย
เออ
เนาะ
โอ้ฉับฉับฉับเลยแหละ
เดี๋ยวกิ่งนี้เราจะตัดทิ้ง
อันนี้ตัดจริงนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามารีวิวนะเนี่ย
ตัดจริง ก็ลอง
คือเราอยากให้คนใช้จริงๆได้รู้สึกสัมผัสของมันอ่ะต้องถามพี่หมิวว่าปกติถ้าเกิดสมมติว่ากรรไกรถ้ามันแบบคุณภาพไม่ค่อยดีมันจะเป็นขุย
มันเป็นขุยแล้วมันหนักแรงมันหนักแรงกดเราอะ
อันนี้รู้สึกว่า
แต่อันนี้คม
เรารู้สึกว่าหนักแรงกดไหม
ไม่
ไม่รู้สึกว่าหนักแรง
ใช่
คือที่เราให้ผู้หญิงลองใช้เนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าผู้ชายแรงมันเยอะไงกว่าเราแต่ถ้าผู้หญิงใช้แล้วรู้สึกว่ามันเบามือมันใช้ง่ายเนี่ยอันนี้เราก็เลยน่าจะแนะนำให้ใช้กันได้
จับด้านนี้ดี
เออ
คมมากเลย
ดูครับ
ลองดูซิเนี่ยเราตัด เนี่ย
นี่
คม
มาให้เห็นเลยว่าคมแผลมีความสำคัญไหมต้องถามพี่อยู่ก่อนเวลาตัดกิ่ง
ถ้ามันช้ำมากมันก็คง ไม่ค่อยดีอะถ้าสมมุติว่า
อ่า
ยังไงอะมันเป็นขุยแตกหมดเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยแผลเรียบเนาะมันก็ไม่ช้ำมากเนี่ยเราสามารถปาดนี้ได้ เนี่ย แผลเรียบอยู่
อันนี้ให้เห็นประสิทธิภาพของตัวกรรไกรก่อนรู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ลองใช้แล้ว ตัดเลย
เบานะมันก็แล้วก็มันก็ถนัดมืออะแล้วก็อย่างด้ามตรงเนี้ยมันเป็นด้านๆมันไม่ลื่นอะ มันเหมือน เราจับแล้วมันทะมัดทะแมงดีมันได้แน่นดีแล้วก็เบาแล้วเวลาเราตัดมันคมนะมันคมมากด้วย
อ่าอ่า โอเค มา เนี่ยให้เห็นเลยว่าตัดเมื่อกี้ตัดกิ่งใหญ่เลยนะ
ทีบางทีแต่ก่อนถ้าเวลาที่เราใช้กรรไกรอ่ะ ถ้าเวลาที่มันไม่ค่อยเข้าอ่ะเราจะต้องแบบกดมันอย่างเงี้ยกดลงเพื่อที่จะช่วยให้มันเบา
อ๋อ เบาขึ้น
แต่อันนี้ก็ ไม่ต้องได้อยู่
อ่า นี่ได้เลย คือที่ให้ผู้หญิงสาธิตเพราะว่าคือเรามองว่าถ้าผู้ชายแรงมันเยอะแต่ถ้าผู้หญิงแบบบางคนแล้วสะพายข้อนี่คือมันเบาเวลาเราปีนขึ้นไปสมมติแต่งแขนงข้างบน
มันเบา
มันใส่กระเป๋าได้
สมมติว่านี่เราใส่กระเป๋าทุกที
อ่า
หมิวจะเวลาปีนขึ้นต้นนะเนาะก็พับแล้วก็เก็บใส่กระเป๋า
อ่าอ่า ใส่กระเป๋า
สองข้าง
อ่า
เลื่อยข้างนึงกรรไกรข้างนึงถ้าในกรณีที่เราปีนแต่งต้นโตๆที่เรามีลูกแล้วอย่างเงี้ยบางทีเราขึ้นไปคัดกิ่ง
อ่า อ่า เพราะนี่เป็นคนปีนต้นไม้แต่งเอง
ใช่พอปีนแต่งเราก็แบบเอาสายพกพาสะดวกแล้วก็ต้องเบาอ่ะถ้าใหญ่แล้วก็หนักมันก็
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้แต่สำคัญบางที
ไม่ได้
เล็กแต่มันไม่คม
อ่า
มันก็ ไม่ดีอีกใช้งานไม่ได้อีก
ใช้งานไม่มีประสิทธิภาพอีก
ใช่
แต่นี่ถือว่าถ้าเราใช้ต้องถามว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าอย่างเงี้ย
ผ่าน
ผ่านนะโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับอันนี้มาให้ดูเพราะว่าเราไม่อยากทำรีวิวแบบมานั่งแล้วก็คุยไงแต่อันนี้ให้คนใช้งานจริงทำให้ดูเลยว่า
อืม ต้องลองดูเนาะ
ลองดูแล้วก็เห็นแล้วว่าถ้ามันตัดในเรื่องของแผลเนี่ยครับทั้งเรื่องของแผลเรื่องของน้ำหนักเรื่องของความคมถือว่าผ่านเลยแล้วเบามากด้วยสำคัญคือเบา
เบามันเบา
นะครับก็อันนี้ให้ดูนะครับ